ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งธุรกิจนะครับ อีกหนึ่งธุรกิจที่รู้สึกว่านะครับ น่าจะกำลังมาแรงครับพี่น้อง ก็คือธุรกิจล้างรถหยอดเหรียญพี่น้องครับนี่นะครับ เริ่มต้น 1 บาทพี่น้องนะครับ เริ่มต้น 1 บาทนะครับ เดี๋ยวจะมื้อนี้ก็เลยเอารถมาลองนะครับ มาลองล้างเบิ่งพี่น้องครับนี่นะครับ คาร์วอชพี่น้อง ดูดฝุ่น เคลือบสีแล้วก็เคลือบยาง เติมลม ฉีดน้ำ ฉีดโฟม เป่าลมพี่น้อง ใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาคครับพี่น้องนี่นะครับ ใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาคนะครับ นะครับ มีอยู่ทั้งหมดนะครับ ร้านนี้นะพี่น้องนี่นะครับ ร้านนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่บล็อกติพี่น้องเอิ้นสี่บล็อก สี่ล็อกนะครับ เดี๋ยวเฮาสิเอาเงินนี่แหละพี่น้องนี่ เราจะเอาเงินนะครับ แบงค์ 20 บาทนะครับ เราจะเอาเงินแบงค์ 20 บาทนะครับ เข้าไปลองใช้บริการเบิ่งพี่น้องครับนี่ เฮ็ดแบบใดนี่ก็บ่เคยคือกันพี่น้องนะครับ บ่เคยคือกันนะครับ เดี๋ยวไปลองดูพี่น้องนะ เอาแบงค์ 20 บาทนะครับ ใช้บริการนะครับ คาร์วอชพี่น้อง ร้านนี้น่าจะชื่อร้านแฟตแคทติพี่น้องนี่ แฟตแคทตินะครับ แฟตแคทพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดของการใช้บริการพี่น้อง นี่คือแฟตแคทคาร์วอช แฟตแคทพี่น้อง แฟตแคท แมวอ้วนดิพี่น้อง แฟตแคทนี่ แฟตแคทคาร์วอช 24 ชั่วโมง นี่พี่น้อง เขาจะเอาแบงค์ 20 สอดเข้าไปนะพี่น้องนี่ เดี๋ยวลองดูนะครับ คือบ่เข้าพี่น้อง ยังไงนะครับ ต้องกดเอียงไว้พี่น้องเนี่ยนะครับ เข้าแล้วพี่น้อง เข้าแล้ว โอเคครับพี่น้อง เข้าแล้ว นี่พี่น้องมันจะขึ้นหมายเลข โอเค 20 บาท เนี่ย ขึ้นจำนวนเงินพี่น้องเนี่ยนะครับ พี่น้องก็สอดเข้าไปกันเนี่ยนิดนึงพี่น้อง อันนี้มันจะมีหนึ่งฉีดน้ำพี่น้อง สองฉีดโฟม สามเป่าลมพี่น้อง แล้วก็นี่ล้างมือพี่น้อง เอานะครับ ฉีดน้ำ ฉีดโฟม เป่าลม แล้วก็น้ำล้างมือ ทีนี้มาเบิ่ง อ๋อ ช่องรับแบงค์ แบงค์ 20 แบงค์ 50 แบงค์ 100 พี่น้อง นี่คือช่องรับเหรียญ 1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท โอ้ มีฮอด 1 บาทพี่น้องเอ้ย นี่ตู้ล้างรถหยอดเหรียญนะครับ แบงค์ ขั้นตอนการใช้งานก็คือ หนึ่ง หยอดเหรียญหรือว่าแบงค์พี่น้อง สอง กดปุ่มที่ต้องการใช้งาน สาม ก็คือกดปุ่มอีกครั้งเพื่อหยุดการทำงาน สี่ เก็บสายอุปกรณ์หลังใช้งานเสร็จนะพี่น้อง เนี่ยก็มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับพี่น้อง ติดต่อแล้วก็นี่ สนใจธุรกิจท่านพี่น้องฮะ ผู้ใดนี่สนใจธุรกิจนะครับนี่ เอา สนใจธุรกิจโทรพี่น้องอยู่นะ ตามเบอร์เนี่ยครับนี่ เฟซบุ๊กหัสดินคาร์วอชนะครับ ตู้ล้างรถหยอดเหรียญพี่น้อง เอา ใครสนใจก็ตามเบอร์ได้พี่น้องเด้อ เราจะลองดู คิดว่าน่าจะเป็นฉีดน้ำก่อนนี่พี่น้องเนาะ ฉีดน้ำก่อนนี่ เอา โอ้ โอ้ น้ำแฮงพี่น้อง น้ำแฮง น้ำแฮง ฉีดเลยพี่น้อง ฉีดเลย ฉีดเลย 15 บาทแล้วพี่น้อง นี่เฉพาะฉีดน้ำตอนนี้ เวลาถึงเวลานี่ 15 บาทแล้วนะครับ 15 บาทแล้ว แต่ต้องฟ้าวพี่น้อง ต้องฟ้าว 15 บาทแล้ว เหลือ 13 บาทแล้วพี่น้อง 13 บาทแล้วตอนนี้ พอแล้วพี่น้องนี่ เอา พี่น้อง 12 บาทแล้ว ปิดน้ำ